อบอุ่นมากเลยทั้งซอทั้งบอสทั้ง
ให้ทางด่วนอันนี้เลย
เถ้าแก่น้อยเถ้าแก่ใหญ่มาหมดเลยครับวันนี้เถ้าแก่น้อยเถ้าแก่ใหญ่มาหมดเลยวันนี้โอ
มาเบิดเฮียนมาเบิดมาเบิด เชียร์นงเชียร์นนท์มานี่ มาเบิด้มาเบิด
อย่าหลับก่อนนะอย่าหลับก่อนนะ
ส่งกำลังใจ
<laughs> อีดี
เอ็น
เอ็ม อ่ะ
บอกบอกเจ้าของ
วัยรุ่นอี
มา
ดี เอ็ม
ได้ไหม
หมดเลย
บอกเจ้าของได้ไหมอย่าหลับก่อนนะ
มาหมดเลย เห็นยายไรไหมลูกเย้ยายไรคร
เราจือได้อยู่เด้อัเราจือได้อยู่เด้อ
บน่ ยายไรยายไรโอ้มาจากกรุงเทพเลยเด้นี่
เออเราก็ว่าอยู่
อืม
นักบอก
คุณน่ะคุณน่ะซี่ขึ้นแล้ว
เวทีเวที
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นคุณน่ะหัวกันโอ้เฉไร
เออ เอ
คุณน่ะ
อ
ให้ป้าป้าใส่ละ
เออ
โอ้คนเฮตึมเลย
คนเยอะมากเลยวันนี้
ว้าว
วะวะ
ปืนต้องเกิดแล้วไอ้ปืนอ่ะ
ป้าไปรำถวายแม่
คนหลายหลายคนออกไปหมดเลย
สวย สวยงามบักคักเลยภาพ
ใช่คลิปไปอยู่เมื่อกี้เนี่ยแม่ผู้ย่างไปแตกวื่นวื่นวื่น
บอกคู่ไก่ได้กลุ่มแล้วเห็นว่านี่มันต้องสี่ละ
เออ
คนไปหมดเลยมันถึงมันถึงอลังการ
เห็นว่า เจ้าภาพเท่านั่งประทับใจเด้เพิ่นจะได้จ้างต่ออ่า
ว่าในคลิปไปแล้วเมื่อกี้เนี่ยว่าเจ้าภาพอยากให้ล้ำถวายแบบนี้เฮ็ดให้ทุกงานเออ
แมน แมนแมนแมน
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วแต่บ้านแต่ปูยังอยู่ว่าใกล้งานแมน
แอน คนไปหมดเลย
อ่า
มันอลังการด้วยไปหลายก่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ยยายจอยเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วหลุดซีไปก่อน
มีวงไหนแน่ล่ะคือการงานอยู่
พรุ่งนี้สารนครศิลป์แล้วก็บอยศิริชัยแล้วก็อีกหลายอยู่หลายอยู่
อ่า โอ้งานอยู่น้องต้องห้องเนี่ยนะ
ครับฟรีมีแต่วงใหญ่ๆ
วัดโอเอ
ปีไก่เฮาดิเนาะปีไก่เฮาดิเนาะปีไก่สาวน้อยเวียนแพง
แมน
แม่นครับจำได้อยู่ <coughs> พี่ยาวสวัสดีครับ
แล้วนี่
เอาคือจะมาสาวน้อยเวียนแพงนี่แหละเดี๋ยวนี้
คือกันบรรยากาศคือกัน
ลักเถอะ
เห็นหน้าเบิดพอเห็นหน้าเบิดทุกคนสิเป็นทุกคน
ลังลัง <coughs> ลักเถอะขอยางไปหาเอายายหนุ่ยอยู่หม่องใดวะคืนในใจนะ
เอา
คืนในใจไหม
ที่ก็ย่างไปเอาสรุปว่ามื้อนี้วงไหนท่านเห็นหน้าข่อยย่างไปกินข้าวไป
เออ
เมื่อไรล่ะ ของหนูสิ้นเดือนพอกันย้ำได้ก็ได้
หมายถึงว่าขับไปในเมืองบอก
ขึ้นเวทีไป
ไปไปเวทีเวที
ขึ้นเวทีขึ้นเวที ขึ้นเวที
ไปเวทีไปกับพี่แป๋ว
ไปเวทีป่ะ ว้า
ว้า ตึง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 
ฮะ เดี๋ยวรอพี่นี่นี่หาพี่กดนี่พี่กด
โอ้
เอาให้พี่ใหม่เต้นแล้ว
อีกสักพักอีกสักพักอันนี้อันนี้
โอ้ยมึงอยู่ซื่ออะไรอีผากมึงเอ้ย
ได้ตลอด
พอทหารฮอดใช้แล้วพอฮะ
เออ
พอทหารฮอดใช้
โอ้ดานูหอดอันอีหยังคอคอนี่ล่ะพ่อ
แกล้งคอ
แกงแกงคอพ่อ
แค่พอ
อีกสี่อีกสี่สิบโลหนูสีหอดงาน
กะไก่อยู่ดิล่ะ
ไกลแล้วเนาะ
แล้ว
เออเบิ้ลหลักเก้าอี้อยู่นี่เบิ้ลหลัก
ดูดู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นะ โอ้ย
เรื่องเรื่องเรื่อง
ว่าน อะไรแม่อ้วน มันไม่หยิกจ้ะ ดูดู ทุกคนมาหาพี่ใหม่หน่อย
เขาได้ยินเสียงดนตรีเขาบ่สนใจไผดอกเขาสิขึ้นห้านอย่างเดียวเลย
คือบอกเลยเลย
พูดน่ะ ว้า
คุณน่ะสองนิ้วอีกแล้ว ชูสองนิ้วอีกแล้ว บ้านใหม่ ดูเอาดิซอสเนี่ยผอมกว่าเธออีก
อ้าวพ่อกับบูลลี่นะ
ไม่ได้บูลลี่เรื่องจริง
หน้าพ่อกับใหญ่ๆบานๆดอกพ่อที่บูลลี่นู่นน่ะพ่อจะไปกับ
ปูมันขายออกแล้ว
หันหลังมาด้วย ทำไมไม่ลงงอนต่อด้วยลูก
ว้าย
พ่อน้อง
<coughs>
เบิ่งลูกงอนต่อแหละเพื่อเพื่ออยู่ไปท้าดีๆ
ก็ยังไม่เรา
ไปจริงว่าได้เจ้าของเป็นเด็กน้อยเนาะไหม ไปลง
บรรยากาศนะครับผม ไปใส่
มืออื่น
นะครับไปกับพ่อนุ่นเนี่ย
นั่น ข้าพเจ้ากันนะ
บอแล้วสิไปบอถามแล้วสิรับไปนะบอ
เยี่ยวในรถเหรอแค่แค่เกินนี้วะ
<laughs>
โอ้
พี่กดอยู่นะเดี๋ยวพี่กดเรียก
ไม่ เดี๋ยวอีกแป๊บนึง
เออ บอสก็มานะครับวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูคนก่อนครับ ตื่นเต้นขนาดเลย ยูทูบตื่นเต้นขนาดเลยนู่นๆไปบางคนไปบางทางคนนู่นนู่นนู่นไปทางนู้นแล้วแล้วเอามันมืดแล้ว โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยนั่นนั่นนั่น
เฮ้ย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  เฮ้ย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  กลัวไหม โอ้ยหยาน <laughs> หลานหยาด เออหยาดปู
เอาวงไหนเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้บัวเอา เดี๋ยวไข่มาอยู่ที่วงไหนนี่
ผมก็ยังงงอยู่วงหนึ่งหรือวงสอง
เอาเดี๋ยวไปท่านไหนมาคือเอา เนี่ย
เอา
เอายูทูบมาอีกเอา
เอายูทูบก็มาอีก เอา
โอ้ช่วยโดช่วยโด
ญาติปูอย่าอุ้ยอุ้ย ญาติปู ร้านญาติปู เช็คซาวยัง โอ้คนเยอะมากครับ เป็นยังไงมั่ง
ก็ happy ดี
happy ดีเนาะ วันนี้คนเยอะมากเลย
อ่า
สุดยอดมาก
แต่ว่ามื้อนี้มีไอ้ยาวมาซอยใครอยู่ดอกเมื่อคืนนี้ย่อง
เออ เห็นว่าบักเงาะว่าสิมาเด้
ฮะ
บักเงาะ <chuckles> เออ
มื้อเนี่ย มันมาเล่นซื่อบอกกันจั่งใด
มาเล่นเขาว่าขึ้นนำอั่นพ่อมอดในลิตนเลาเลาเล่นผู้เดียว แต่ว่าคนหัวดีอยู่เดะ เดี๋ยวเออๆข้อยสิขึ้นนำเลาเพิ่นว่า
เพิ่นว่าดีอยู่ดอกเมื่อคืนก็ได้
เออ หัวดีอยู่เดะ คนเฮอยู่เดะ ขนาดคนบ่หลายปานใด
เออหยอกนำคนนั่นล่ะตลกก็คือมีคนเล่นคนหยังนำหน้าเวทีไปนำเก็บสดไปนำนั่นล่ะ
อืม แม่น <coughs> บรรยากาศครับ โอ๊ย พู้นน่ะ กินดีหมีพี่มันเนาะอีหล่าเอ๊ย พู้นน่ะ <chuckles> ขอบคุณทุกกำลังใจครับ พี่น้องครับ มานะ
พ่อกาชัยเคลียร์แล้วนะ
อะไร
อ่าเงินซองเรียกน้ำ
<laughs>
บ่มันมันมีของเหลือที่อยู่เป็นพันสองหนึ่งพันสองร้อยบาท
จิว่า เออ เออ ๆ ๆ
อันเลี้ยงน้ำสิเลี้ยงน้ำมันหน่อยบอกเพิ่นแล้วเรียบร้อย
เออๆ ๆเอา ๆบ่ต้องบอกพ่อดอก
เอากับไอ้พ่อรับทราบรับรู้ไป
ผู้สาวบ้านใดน้อนี่ สวัสดีครับ ผู้สาวบ้านใดน้อจ้า
บ้านไหน
บ้านโนนบ่
สาวฝรั่ง
สาวฝรั่ง อายุสุดเอนะฮิยะบะ เอาคือหัวบัดนี้
ไปวางยังกันล่ะ
<chuckles>
เมื่อเช้าข้าวต้มให้ย่ากินกัน
อะ เจอกันคลิปหน้าครับ